ถ่านที่จะออกดีไม่ออกดีนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเกลียวหน้านะครับที่จะยาวอย่างเดียวนะครับ เกลียวพวกนี้ก็มีส่วนนะครับ ถ้าเกลียวพวกนี้มันไม่เต็มกระบอกนะ ถ่านมันจะไม่ค่อยออกครับ ช่วงนี้ไปนะมันต้องเต็มกระบอกนะครับ เราจะรู้ได้ไงก็เมื่อเราถอด กระบอกออกมาแล้วนะครับ มันก็จะมีแก๊ปถ่านอยู่ช่วงนี้นะครับ มันจะทำให้เรารู้นะครับ ว่ามันเต็ม นี่หรือเปล่าครับถ้าเกิดเกลียวช่วงนี้มันไม่ค่อยเต็มนะครับ ถ่านมันจะออกมาไม่เต็มกระบอกนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงครับ สังเกตดูว่าคีบเนี่ยมันจะไม่ค่อยเต็มครับ ถ่าน ถ้าคีบเนี่ยมันไม่ค่อยเต็มนะครับ แสดงว่าถ่านมันออกมาไม่เต็มกระบอกนะครับ มันจะทำให้ถ่านไม่แน่นนะครับ แต่หลักการนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแรงม้าของ ทุกคนด้วยนะครับว่ามันต้องสัมพันธ์กันหมดนะครับถ่านเข้าถ่านออก แรงม้าจำนวนรอบนะครับ ต้องมา ศึกษาดูอีกทีนะครับ ว่าเราต้องตั้งขนาดไหนเพื่อให้ แรงม้าของเราไหวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องสังเกตดูที่ ก้อนถ่านแล้วหมดเลยครับ ตอนที่มันออกมานะ ก้อนถ่านนี้มันจะบอกอาการเราหมดเลยครับ ถ่านมันจะออกมาแบบเบ่ง ถ่านมันจะออกมาแบบ ยึกยึกยักยักถ่านมันจะออกมา ไม่เต็ม มันจะออกมาร้อน มันจะมีหลายอาการนะครับ ถ่านที่มันออกมาแล้ว บวม โอกาสที่ถ่านมันจะแตกมันก็มีสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจูนเครื่องเราเนี่ยให้มันพอดี เพราะว่า หลายเครื่องหลายค่ายหลายแรงมาเหลือเกินครับ มันต้อง มาปรับจูนเอาอีกทีนะครับ ทุกอย่างมันจะไม่ตายตัวนะครับ มันจะมีถ่าน ก้อนเล็กก้อนใหญ่แข็งอ่อน เปียกชื้นนะครับ ต้องอาศัย ความชำนาญของคนและก็การสังเกตนะครับร่วมด้วยนะ ให้ดีที่สุดต้องสังเกตถ่านเป็นนะครับ แล้วก็มาปรับเปลี่ยนปรับปรุง กับเครื่องของเรานะครับ ทุกอย่างมันจะไม่ตายตัวเสมอไปนะครับ เห็นคนนู้นทำ เราจะเอาเหมือนเขาเนี่ยครับ เครื่องก็ไม่เหมือนกันแรงม้าก็ไม่เหมือนกันรอบก็ไม่เหมือนกันกระบอกก็ไม่เหมือนกันอีก วัสดุถ่านก็ไม่เหมือนกันอีกครับ เปอร์เซ็นต์แป้งก็ไม่เหมือนกันอีกครับ